ยู เอส เอส Connecticut SSN ยี่สิบสอง เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Seawolf ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก โดยเรือลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการลับลึกใต้น้ำที่มีความซับซ้อนสูง มีประสิทธิภาพในการติดตามเป้าหมาย การโจมตีและการปฏิบัติการพิเศษในทุกสภาพแวดล้อม ยู เอส เอส Connecticut เป็นเรือลำที่สองในชั้น Seawolf และเริ่มเข้าประจำการในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากผ่านการทดสอบด้านเทคนิคและสมรรถนะอย่างเข้มงวด โดยเรือชั้น Seawolf นั้นถูกออกแบบขึ้นในช่วงสงครามเย็น เพื่อแข่งขันกับเทคโนโลยีเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียต โดยเฉพาะเรือชั้นอาคูล่าที่มีความสามารถสูงและเงียบกว่ารุ่นก่อนๆ สิ่งที่ทำให้เรือ ยู เอส เอส Connecticut โดดเด่นคือระบบขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ที่ทันสมัย ทำให้สามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องขึ้นผิวน้ำ อีกทั้งยังสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วสูงกว่า ยี่สิบห้า นอตหรือประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้ในขณะอยู่ใต้น้ำซึ่งถือว่าเร็วกว่าหลายๆเรือในระดับเดียวกัน ขนาดของเรือลำนี้อยู่ที่ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร น้ำหนักมากกว่า เก้าพันหนึ่งร้อย ตัน และสามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นายรวมถึงหน่วยรบพิเศษหากมีภารกิจพิเศษ โดยภายในเรือมีระบบอำนวยความสะดวกและพื้นที่ปฏิบัติงานที่ได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับการอยู่ใต้น้ำเป็นระยะเวลานาน ด้านอาวุธ ยู เอส เอส Connecticut มีความสามารถในการยิงตอร์ปิโดขนาด ยี่สิบหก นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าปกติทำให้สามารถบรรทุกตอร์ปิโดได้หลากหลายชนิด ตั้งแต่รุ่น เอ็ม เค สี่สิบแปด ไปจนถึงตอร์ปิโดน้ำลึกชนิดพิเศษ และยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธร่อนแบบโตมาฮอว์กสำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อีกด้วยทำให้เป็นเรือดำน้ำที่มีความยืดหยุ่นสูงทั้งในเชิงรุกและรับ เทคโนโลยีเสียงของเรือลำนี้ก็ถือเป็นจุดเด่นอีกประการหนึ่ง เนื่องจากมีการออกแบบให้เสียงของเครื่องยนต์และระบบต่างๆเงียบเป็นพิเศษทำให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากโซน่าของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความเงียบนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบในการทำสงครามใต้น้ำอย่างแท้จริง การปฏิบัติภารกิจของ ยู เอส เอส Connecticut ครอบคลุมตั้งแต่การลาดตระเวนในน่านน้ำลึก ไปจนถึงภารกิจพิเศษเช่นการส่งหน่วยซีลการเก็บข้อมูลข่าวกรองและการติดตามเรือข้าศึก โดยเรือลำนี้เคยมีบทบาทในการลาดตระเวนใต้น้ำอาร์กติกและทำภารกิจซ่อนตัวในเขตที่มีน้ำแข็งหนา ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความทนทานของเรือลำนี้ได้เป็นอย่างดี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยู เอส เอส Connecticut ได้ตกเป็นข่าวหลังจากเกิดเหตุชนกับวัตถุปริศนาใต้น้ำในทะเลจีนใต้ ซึ่งส่งผลให้เรือเสียหายบางส่วน โดยเฉพาะบริเวณหัวเรืออย่างไรก็ตามหลังจากการซ่อมบำรุงและตรวจสอบอย่างละเอียด เรือก็กลับเข้าประจำการได้อีกครั้ง และเหตุการณ์นี้ยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของโครงสร้างเรือที่ยังสามารถกลับสู่ฐานได้อย่างปลอดภัย หนึ่งในจุดเด่นที่ไม่ค่อยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะของเรือลำนี้ คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมขั้นสูงที่ทำให้สามารถสื่อสารและเก็บข้อมูลข่าวกรองได้ในระดับลึก อีกทั้งยังสามารถดำเนินภารกิจร่วมกับระบบอาวุธของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ได้อย่างสมบูรณ์แบบรวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบอวกาศและดาวเทียม ทำให้ข้อมูลที่ได้จากเรือสามารถส่งกลับฐานในเวลาจริง ภายในเรือมีการจัดสรรพื้นที่ใช้สอยอย่างชาญฉลาด เพื่อรองรับลูกเรือจำนวนมากรวมถึงห้องครัวห้องพักผ่อนและห้องออกกำลังกายขนาดเล็กเพื่อรักษาสุขภาพของลูกเรือในระยะยาว ระบบควบคุมบรรยากาศและระบบนำน้ำกลับมาใช้ซ้ำ ทำให้ลูกเรือสามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้น้ำได้นานโดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งทรัพยากรจากภายนอก แม้เรือ ยู เอส เอส Connecticut จะมีต้นทุนการสร้างสูงกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์ แต่ก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในแง่ของความสามารถและความทันสมัย โดยเรือดำน้ำชั้น Seawolf ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเรือที่มีค่าใช้จ่ายต่อหน่วยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือ แต่ก็เป็นเรือที่ถูกเลือกใช้ในภารกิจที่มีความสำคัญและมีความเสี่ยงสูง ปัจจุบัน ยู เอส เอส Connecticut ยังคงเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา และเป็นหัวใจหลักในการเฝ้าระวังน่านน้ำที่มีความอ่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ เช่นทะเลจีนใต้อาร์กติกและแปซิฟิกตะวันตกโดยเรือลำนี้ทำงานร่วมกับเรือพิฆาตและเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ในการสร้างเครือข่ายความมั่นคงทางทะเล แม้ว่าเรือชั้น Seawolf จะมีเพียงแค่สามลำเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นเนื่องจากต้นทุนสูงและการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ในยุคหลังสงครามเย็น แต่ก็ยังถือเป็นสุดยอดของเทคโนโลยีเรือดำน้ำในยุคหนึ่ง และยังคงเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นใหม่ในปัจจุบัน เมื่อพูดถึงเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่รวดเร็ว เงียบและอเนกประสงค์ ยู เอส เอส Connecticut SSN ยี่สิบสอง คือตัวแทนของความล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีทางทหารอย่างแท้จริง และเป็นเครื่องยืนยันว่ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ยังคงครองความเป็นผู้นำในโลกใต้น้ำที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความท้าทายทางยุทธศาสตร์